เอ้ยต่อมาสารยน ตอนที่กูสั่งประเทศไทย ให้หยิบกระดาษขึ้นมาแต่ละคนคนละหนึ่งใบหยิบกระดาษขาวขึ้นมา แต่ก่อน มึงรู้อย่างว่าอีแพลวเฮ้ยอีแพลว มึงรู้อยากหัวหน้าผู้พิพากษาโลกไหม มึงรู้อยากไหมว่าใคร มึงรู้จักไหมว่าใครแข่งต่อไป มึงรู้จักไหมว่าเป็นใครมาจากไหน มึงรู้จักไหมมันอยู่ที่ไหนอีนี่ มันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่บ้านกวยลูกพี่ รู้จักอยู่ใช่ไหม มึงรู้จักคนชื่อศักดิ์ไหม คนชื่อศักดิ์ เป็นลูกชายของคุณพ่อสนองธานีเนียม เป็นลูกเขยของยายดีช่างดี เป็นสามีของคุณนางทองเลี่ยน ธานีเนียม คุณแม่ทองเลี่ยนธานีเนียมเนี่ย นอนหนูโดนจับเยอะ ใบสั่งเยอะอยู่สกลนคร เรียนจบจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช มีมหาวิทยาลัยเดียวที่ได้มาตรฐานโลก เรียนสายตรงด้วยซ้ำไป กราฟิกขั้นสูงบัญชีขั้นสูงก็อยู่กับกู กูคิดโปรแกรมขึ้นมาได้3 เมตร อยู่ที่โรงเรียนอุดรศึกษาวิทยา สอบกูมากูเป็นหัวหน้าผู้พิพากษาโลก เข้าใจไหม ตอนกูสั่งพวกมึงหยิบขึ้นมาแต่ละคนมึงหยิบสีโน่นสีนี่ กูอยากจะรู้ว่าพวกมึงชอบสีอะไรใช่ไหมนั่นแหละสีขาวคือสีบริสุทธิ์ นั่นแหละ กูตัดสินพวกมึงไปแล้วใช่ไหม ศาลโลกกูก็เป็นคนไกล่เกลี่ยให้แต่ละคนให้ไล่ตรวจดูให้ละเอียด ไปใส่หน้าบักแก่นี่เหรอ มึงรู้จักกูไหม รู้จักอยู่ใช่ไหม มึงรู้จักกูใช่ไหมนั่นแหละ 686/27 เก่า หัวหน้าผู้พิพากษาโลก เข้าใจไหม เข้าใจไหมอีแพลวมึงไปบอกแกขอโทษมึงได้ยังไงว่าเขาเป็นใคร แล้วอีนี่มึงเป็นใคร ฮะ มึงเป็นใครอีแสงสุรีนามาสามึงเป็นใคร ฮะ เขาต่อต้านจะตาย19โควิด กูชนะมิสเตอร์ทรัมป์มา เอดส์ เปลี่ยนจาก19โควิดให้มาเป็น19โควิด ให้มึงจำไว้ กูแดกตังมาเท่าไหร่แล้วก็มิสเตอร์ทรัมป์ แล้ววันนี้กูได้ตังไปเท่าไหร่สรุปบัญชีให้กูสิ วันนี้เร็วๆ28คนพินโยคอนโสภา เร็วๆก่อนที่กูจะมีน้ำโห เร็วๆเอาขึ้นมาสรุปบัญชี ของลูกพี่กูไม่รู้ของนายสิบว่าใครเป็นคนสรุปบัญชี งานนี้ อย่ามั่วเข้าใจหรือเปล่า